แม่ก็สิเฒ่าอีหลีอีหลีแล้วเนาะ
เอ้า บ่เฒ่าจั่งใด๋สิแก่
เกิดโดนจั่งซั้นล่ะเลยเฒ่า
อันแม่นั่นเอิ้นเจ้าคู่มื้อคู่มื้อ น้องแม่ น้องโมว่า
เอิ้นโมเป็นแม็ก
แม่ เอิ้นโมแหน่
ถ่ายได้แล้ว
ฮะ
ถ่ายแล้ว
ผมนั่นแซมมะง่ามานี่ 3 ปีแล้ว บ่ขาวจักเทื่อ แม่อยากได้ผมขาวมันก็บ่ขาว อัน เอิ้นชื่อโมแหน่ อย่าสิเอิ้นแต่พ่อละ แต่กี้หม่องนี่ป่ากล้วยเด้
ช่างตัดผม ตัดทรงนักเรียน แม่ยกสองนิ้ว
ได้ ยกสองนิ้ว
สองนิ้วหน่อย นี่ <laughs> ยิ้มหน่อยดิล่ะ เออ โอเค โอเค
เออ เก็บไว้นี่ เก็บภาพไว้
ตัดผมให้ยาย
แม่ซื้อมาลัยมาไว้อยู่ สิพาอยากอายยายก็บ่ทันพากันว่า ตัดผมแล้วแต่งตัวงามๆ เด้อ
ฮะ
ตัดผมแล้วแต่งตัวงามๆ มาถ่ายรูป แม่นบ่ เฮาอยากหยังเฮาก็สั่งเอาตัวยาย เขาบ่ได้เฮ็ดมาให้เฮากินเด้ บ้านสิเฮาอยากหยังเฮาก็สั่งเอา คิดฮอดเอเด้ เอน้อยกำลังมาก็พอ มาไว้เด้
ใส่เพิ่นนั่งกันแล้วสามคนนะ โม่มานำไหม เขาปั่นมานำบ่
ไปโรงเรียนไหมครับ
แม่เฒ่าเฒ่า
80 แล้วเนาะ
80 เฒ่าอีหลี
บ่เฒ่าจั่งใด๋ แม็กยังเฒ่า ขนาดหลานยังเฒ่าเนาะ
มันว่าแม่นว่าจั่งซั่วแม่เจ้า ข้อยว่า โอ้